ล่ากับ Cloud9 ครับ แสงเหนือปะทะเมฆเก้า เอิร์ธเชคเกอร์ว่ะ W ให้กับเอิร์ธเชคเกอร์ครับ เดือดอยู่เดือดอยู่ เดือดอยู่ W ให้กับเอิร์ธเชคเกอร์ A bit more light please admin ปิดไฟให้หน่อยจ้ะ หรือว่าเพิ่มไฟน่าจะเพิ่มไฟนิดหน่อยมันมืดเกินไป บางคนชอบปิดไฟบางคนชอบเปิดไฟ ของคุณธนาสิทธิ์ครับผม300 บาทครับ W ฮะเจอกันระหว่างเช้าเราแอโร่ไปครับ ผ่านหน้าไปนิดหนึ่งครับเก็บ bounty rune ไป3จุดก็ Cloud9 ได้เปรียบเล็กน้อย ทางด้านทีสเวตเกือบแตกครับ แสดงว่ามี ทีมไปดึงยอดวิวอยู่เยอะนะทีมขวัญใจหลายคน สปีดก็ลงสายล่างเอ็กตีมก็ลงสายล่างครับโชคชะตานำพากันไป วางหน้าตัวของฝั่งลีซีดลงครับแล้วก็สปินเนอร์บลัสเปิดย้ำต่อออริโดนจี้เข้ามาครับคาโตมิได้ first blood ไปก็ใส่นั่นออริก่อนนะ โอ้ มันมาแล้วก็ Cloud9 ครับเมฆเก้า เดินเข้าใส่นั่น Jabz ต่อ Jabz ก็รีบุกไปแล้วก็แยกล่างมา spear ครับอัดล่างจริงไปเลยครับจังหวะนี้ต้องเอาให้ได้ครับจี้จี้มาต่อมี warp ซ้อน แน่ cancel warp ไปครับ ทางด้านนี้ฟิชเชอร์สวยครับรอนอฟเกือบไปแล้วครับแต่ว่าก็ไม่สามารถ save เรื่องฝั่งคิวได้จะ Jabz จะตายว่า Jabz spear เข้าป้อมฮะ แต่เลือดยังเยอะอยู่ครับวัสันรอ ปั๊ม mana แล้วก็บีมหลบ mana ไม่พอครับ ด้านของฝั่ง Jabz ไหลยาวๆโค้งไหม โค้งซะหน่อยไหมก็บุ๊กปาดหนึ่งทีครับสะบัดน้ำใส่เกือบแตกครับ ทางด้านรอนอฟต้องเอาแล้ว spear ไปป้อนรอนอฟก็ Jabz ดึงนานจัดแล้วก็คิว warp ลงมาเติมขวดให้รอนอฟรอนอฟฟิชเชอร์ก็ไม่ได้ครับตามไปก็เสียเปล่าเพราะนากาวิ่งเร็วฮะ เดี๋ยวต้องรอจังหวะจูนให้คมก่อน บีมไปใส่นั่นคิวครับ ดานโดคาโตมิจัดการทีสเวตไปครับในเลนบน กอลิบูปาดมา spear ไปไม่ได้ครับฟิตแมนแยกล่างหลบ spear ครับโอ้โหตึงจัดแล้วรอนอฟชาร์จมาจะเอ็กโคหรือเปล่าคุกกี้ไป ไม่ถึงกันแล้วฟิชเชอร์ไม่โดนด้วยฮะ โอ้โหจังหวะ connect กันไม่ดีครับสิ่งที่พูดไว้ มันเกิดขึ้นอีกแล้วและนี่จานคิว warp กับทันหรือเปล่าไม่ดีไทยครับเด้งจังหวะสุดท้ายไม่ตายครับ 4-0 ครับตอนนี้ Cloud9
I scan for me.
มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นจริงอะ โทเทมไปแล้วฟิชเชอร์ครับผมติด raindrop นะ ขั้นกันไว้ก่อนไม่ให้เอา rune level รอน้องก็เติมขวดกันไปนะตรงนี้ ยังทำอะไรไม่ได้ครับอารีนาเอาบัตรดูเหมือน damage จะไม่พอด้วยซ้ำจับล็อกมาครับเอ็นสแนครับ warp ซ้อนกันหน่อยครับ warp ซ้อนกันหน่อยครับ กระโดดหนีไปได้ครับทีซาเวตเนจิกราฟลงมาใส่ดีเอ็มโรลลิ่งก็มาอารีนาบัตรขั้นไว้ก่อนครับแล้วก็ซัดเลยครับแอโร่ไม่โดนไม่เป็นไรครับผมซัดต่อแมกนิไทครับผม active กันไว้ ปั๊มทางด้านฝั่งสติ๊กสู้ได้ครับ เปิดทางด้าน Solar Flare ยิงหน้าไปครับตีไข่แตกไม่ได้ต่อแล้วสแตมพีดหนีไปก่อนแล้วดีเอ็ม regroup กับคาเตามิ และนี่ครับเอ็นสแนร์ล็อกมาเอาหลุด position ครับทางด้านนากา แถมอีกหนึ่งเรื่องฟิตแมนเจอแจ๊บ spear คมๆเรียบร้อยครับฟิตแมนขึ้นมาเป็น2-4 Arctic Burn ครับโบยบินไป Echo Slam Totem Fissure ตีศพปิวไปเลยครับเรียบร้อยครับคาโตมิ3-4ครับเก็บมาทีละแต้มโรลลิงกิ้งมาใส่คิวครับ คิวคุกกี้ถอยดึงระยะไว้ก่อนครับเพราะแรงจัดนะทางด้านฝั่งโนวัน วาร์ปครับซ้อนลงมาครับทางด้านฝั่งวัตสัน ฟิชเชอร์ขั้นกันไว้โรลลิงมาเตะฝ่าครับ รอน้อมไม่มี Echo Slam ครับใน play นี้เจออีคลิปเต็มหัวคุกกี้ช่วยมาไม่ไหวครับ stun ไปที่โนวันนิดหน่อย Spinner Blast เปิดไปเกี่ยวนั่นคิวโรลลิงกิ้งเข้ามาครับไม่มีอารีนาไปบีบไฟเขาได้ยังไงครับทางด้านวัตสันครับบีบใส่คิวเรียบร้อยครับ คิวยังไม่มีทางด้านฝั่งมอร์ต้าเลยฮะ และตอนนี้โรลลิงเข้ามาต่อบีบมันเข้าไปที่แจ๊บแจ๊บก็ไม่น่าจะรอดครับ triple kill นั่นวัตสันคืนเงินให้กับเขาแบบเต็มๆ บิงสวนไปกับรอนอฟฝั่งนี้กิ้งสวนไปโอ้โกรดึงจับล็อกไว้แล้วมอร์ต้าเต็มเวลาครับไซเลนเปิดมาโทเทมซันลงต่อนากาเปิดหลับอีกแล้วให้ทางด้านฝั่งรอนอฟหนีไปได้ครับ หลับ reset ทีเด็ดจริงๆครับทางด้านฟิตแมนวินเตอร์เคิร์ดเปิดไปครับผมอารีนาบัตรขั้นสวยครับแจ๊บสเปียวมาแต่ไปโดนทางด้านฝั่งอีคลิปแบบนี้ไม่ค่อยไหวครับคุกกี้ช่วยแจ๊บออกไปก่อนรอนอฟครับผมจ่าย skill ต่อไม่ได้ครับอีกโคสแลมก็ไม่น่าจะพอดับเบิลเอสับผ่านลงไปใส่นั่นฝั่งออรีครับ skill เปิดมาเตะคมๆครับเรียบร้อยครับ double kill นั่นวัตสัน โอ้โห กลายเป็นว่า skill ของทางด้านฝั่ง Cloud9 ดีกว่าครับในการ set up มีนากา reset ไฟครับแล้วก็ทางด้านฝั่งเซนทอร์ดึงครับเอาด้านล่างครับรอนอฟครับยังดีครับที่เอ็กโคเก็บฮะ ฝั่งคาโตมิไปได้ครับ มิลาน่าต้องมานั่งกัดฟันออกกิฟเนี่ยฮะ ไหนจะอากานิมชาดอีก โรลลิงกิ้งก็มาครับคนไม่กลับก็โดน pick off ไปแบบนี้ ไต่ขอบป่าอีสปอร์ตไปเจอ stomp มา double เอ็ดไม่รอดครับโอริ โดนไซเลนไปแล้วเวสเซลเป่าครับฟิชเชอร์มาก่อน Stampede ไล่ตามหรือเปล่า stomp ยัดรัวๆแล้วคุกกี้ช่วยอารีนาเอาบัตรมา spear สวยครับแจ๊บ ทางด้านนี้ก็เตะศพแตกไปเลยครับโนวันเรียบร้อยแจ๊บทำตึงมอต้าต่อใส่นั่นฟิตแมนฟิตแมนแยกล่างยื้อกันไว้ก่อนครับเกือบแตกครับฟิตแมนแต่แจ๊บจะบิงเอาหรือเปล่าอีก2วีครับ ก็ลิบุ๊ก spear ก็ลิบุ๊ก spear ผ่านตัวไปเรียบร้อยครับฟิตแมนครับ แผ่นหลังของพี่ชาย แผ่นหลังของพี่ชาย เงินบวกมา 1,300 โกฮะออโรรา ดึงฟาร์มไปครับทางด้านฝั่งทีมออโรราครับยังใช้มิลาน่าไม่เต็มประสิทธิภาพนะ มิลาน่าก็หักมาออก BKB ก่อนนะเพื่อ join fight ไม่งั้นเจอจะเล่นลำบากโรลลิงกิ้งมาตัดออรีไป ทางด้านฝั่งออรีครับโดน stomp โดน double เอ็ดเรียบร้อยออรี scout map scout แบบไม่มีชาร์จด้วยครับต้องรอเก็บเงินกันก่อน เพราะจนนะต้นไม้ ถ้ามีชาร์จนี่ยังพอส่อง map ได้ครับ ไต่ขอบกันไป Aegis of Immortal ได้ไปแล้ว ทางด้านฝั่งทีม Cloud9 Cloud9 ก็น่าจะ Twin Gate ครับ เข้ามา join fight แล้ว บีบตี tower ด้านบน tier 2ไปก่อนนะใช้ Aegis ให้คุ้ม วัตสันครับ เก็บตังค์ซื้อทางด้านฝั่ง Selectory คันดะต่อ เขาไม่ได้รีบร้อนนะ ปั้น damage ไปเรื่อยๆฮะ แสดงว่า 30 นาที 35 นาทีจบเกมเนี่ยทางด้าน Cloud9 ถ้ายังอยู่ใน timing เจอกันระหว่างทางเขาก็บีมไวกว่าครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ถือ Aegis ครับ อีคลิปเปิดไปแล้วครับผมแจ๊บพยายามจะไขครับ คุกกี้ช่วยถอยออกมาครับ แจ๊บจ่าย BKB ไปแล้ว แล้วตอนนี้อารีนาช่วยนั่นซินตัวของคิวหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ซินคิวดิคิวเฉยๆครับ นครถมวอลลอดล่วงไปครับ แล้ว Winter's Curse สวยจัดครับผมไปล็อกดาวน์ครับใส่นันทรีสเวตด้วยครับ ด้านรอนอฟ Echo Slam มาแบบเต็มข้อแต่ว่า damage มันไม่ขึ้นครับผม เพราะเป็นฮีโร่ครับตรงนี้ damage ไม่มีหรือเปล่าครับเก็บหมดเลยครับทีสเวตแจ๊บแตกเลยฮะแล้วก็ ทางด้านฝั่งจานคิวครับ เสียแค่เพียง Winter Wyvern เท่านั้น ด้วยความต่างของการเงินครับก็ยังสู้ลำบากครับ เมื่อกี้ Echo Slam ไปแล้วทำ damage ไปเท่าไหร่ฮะ2,700ครับ ปิดไม่ลงนะ เลือดหายไปแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น และนากายังไม่ได้จ่ายหลับด้วยฮะ เปิดมามอต้าหยอดจังหวะนี้นากาเปิดหลับ reset up ก่อนครับ ทางด้านตัวคนนี้ Echo Slam แบบเน่งๆใส่โนวันแตกครับผมเอาแล้วครับจังหวะ 2 ดีกว่าครับรอนอฟกิฟเนี่ยเข้ามาลีน่าเอาบัตรครับ เอาใครก็ได้ครับแบบนี้เอาตังค์ไว้ก่อนนะฟิตแมนแตกครับเรียบร้อยครับ Cloud9 ก็ถอยครับผม ได้เงินบวกกลับมาครับทางด้านฝั่งออโรล่าครับ 2,000 ครับ defend บ้านไว้ต่ออีกทีหนึ่ง อีก 200 ได้อากานิมครับทางด้านฝั่งรอนอฟ จานคิวเข้ามาเซนที่จะหักวอร์ดโดนดัก กัดฟันเอาวอร์ดแล้วกันหรือเปล่าไม่ได้ครับเอาแล้วโดนไป 50 วิครับ แล้วโลชานจะเกิดด้วยครับ อีก 1 นาที นาทีครึ่งนะโนวัน warp ลง outpost วิ ภาพเหมือนเมื่อวานเลยฮะ แต่เขาเปิดมาก่อนทางนาทีสเวต โดนแหลมมาแล้ว BKB กดได้ทันไหม ต้อง BKB เลยครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับอารีนาข้อไปเฮกดูหน้าสวย ยิง ซอย ซอยมากกว่านี้ โอ้โห โดนโคเอมเบสครับ Winter's Curse ไป รอนอฟจะเข้าไปครับ Echo Slam ได้หรือเปล่า ลูน่าวัสันเล่น phase 2มา Echo Fissure ซัดไปใส่นันคาโดมิกระโดดออกมาบีมแตกกลางอากาศอีกทีครับผมใส่นันรอนอฟครับ รอนอฟไปเปิดคาตาโอมิเฉยเลยครับ กะว่าจะเข้าแล้วออกได้ทันแล้วบีบัดลงตัวแตกหนึ่งครับทีซาเวต คันดาครับ โอ้โหน่าจะ all in ลูน่าไปแล้วครับเมื่อกี้ อุตส่าห์จ่ายแบบเต็มที่แล้วครับ รอนอฟไป cut off ครับ damage ขาด ปิดลูน่าไม่ทันนะ
Dire's bottom tower is
โดนนั่นฝั่งไอ้ไวเวิร์น save อีก
Dire
พระเจ้าช่วย เอาสามทางเลยเปล่า BKB ครับเฮกมาต่อ spear ยัดไปครับต้อง all in หรือเปล่า โอ้โหเซนทอร์ stomp สามก็ต่อ combo ไม่ได้แบบนี้ และ BKB Satanic สวนเลยครับวัตสัน Winter's Curse หยุดทีซาเวตไว้หยุดเบรกทางด้านฝั่ง Solar Flare หรือเปล่า กัดฟันยิงคาเตามีไปแต่เพื่อนเข้าต่อไม่ได้เพราะว่าติดแมกนิไทกันหมดเลยฮะ โอ้ Echo Slam ก็โดดไม่ได้ครับเมื่อสักครู่นี้ครับรอนอฟ
Dire's middle
รอ ulti อย่างเดียว แล้วโดนเปิดมา double ซัดไปแตกอีกหนึ่งครับ triple kill ฮะโนวัน
Is Dire going to take that middle tower? Wow,
Tower ไปเลยครับ จังหวะนี้ก็วัดสันนะ GG ครับ 35 นาทีครับ timing ลูน่าแบบเป๊ะๆครับ โอ้โห
Dire's middle barracks.
มาดูตรงจุดเกิดเหตุกันนิดนึงครับ ฟิชเชอร์ไปแบบนี้โทเทมครับ ทีสเวต5วิเกิด กิมเมอร์เคลือบให้ Jabz จะเข้าครับ แต่ว่าเซนทอร์มี gem ฮะ เซนทอร์นี่คือคัดตลอด BKB มาเฮกครับ แต่แอโร่แหม timing combo ไม่ได้ครับ แล้วก็เนี่ยเซนทอร์คัดด้านหลัง 3 ตัวครับและ Winter's Curse หยุดเบรก Solar Flare ไว้ครับ แต่ทีสเวตก็ต้องเข้าแล้ว แต่ทางด้านฝั่งรอนอฟ blink ไม่ได้ครับผม แล้วก็ติด silence ด้วยครับ ไม่งั้นได้เอ็กโคตามทีสเวตต่อทุกอย่างมันผิดเพี้ยนไม่หมดนะ timing ครับ
Dire's middle barracks has fallen. Dire's middle tower.
ฮีโร่เดือดจริงๆ Cloud9 แล้วเล่น lane phase เป๊ะด้วยครับกลางเกม control ดีครับ เป็นทางด้านตัวของฝั่งทีมออโรราครับ แตกพ่ายไปในเกมแรกครับ ว่ากันใหม่ในเกมหน้า reverse sweep แล้วกัน ไม่มีเวลาให้เสียใจครับ ชา โดฟีนว่ะ
Always choose the right crew for the job.
เอาเรื่องครับ ไปล้างมือก่อน เกมนี้มาแน่นอนครับ เพราะว่า ติงเกอร์กับคอกเวิร์กไม่ไหวหรอกจากกลคนเกเร ฮีโร่อาจจะยากครับ แต่เชื่อว่าถ้าเล่นคมมันจะผ่านไปได้ครับ lane phase คอกเวิร์กนี่กดเลนโหดมากนะ กับท่านวินเลนเจอร์ครับ ก็ต้องระวังระยะดีครับ ทางด้านฝั่ง
Now the battle begins.
ตัวของ เซนทอร์ครับ ถ้าดูคอกเวิร์กเนี่ย เมื่อตอนบ่ายอินเซเนียเล่นคมจัดเลย ไล่รวบไล่กระแทกเดียว เดี๋ยวโพสทางเพจให้ครับ ขอผ้าก่อน power shot มาครับ
Dire's top tower is
ตุกไปเลสเซลมาเฟรมเบรกซันลงต่ออีกทีครับเผาไปใส่ด้านแจ๊บบอลนิ่งซัดแจ๊บต่อแจ๊บไม่รอดครับแจ๊บแตกครับ ทางด้านนี้เวฟฟอร์มตัดคืนไปใส่ฟิตแมนนะ
Radiant shape
แต่เฟิร์สบัตโนวันได้ครับไฟเออร์ไฟตามแล้วครับ มานาน้อยใช่ไหมพ่อหนุ่มแต่ว่าไฟก็หมดไปหมดแล้วทางด้านฝั่งจานคิว คาเตามีครับผมปิ้ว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  ตีมให้นั่นออลีด้วยฮะทำให้หลังตรงกันซะหน่อย ตัวตีไปแล้วคาเตามิเข้าไป contest rune level นะ ได้หรือเปล่าไม่ได้ด้วยฮะแล้วก็เสียคิวกันไป บอลนิ่งเปิดมาใส่นั่นออลีไปครับ ด้านออลีได้การเดียนเจล ทะลุไปสแตมพีดสตอมเปิดมาอันดับดิวไซงัดฟิตแมนแตกครับ บีซอมลิกมาแล้วก็ไฟเออร์สตอมพาวเวอร์ช็อตซัดเทนออลีตายเฟมิงลาโซ่ล็อกสวยครับแต่ยังมีมานากิ้งอยู่ครับชนะโนวันส่วนแจ๊บเรียบร้อยเจอเลเซอร์ฉีดปิดไปเวฟฟอร์มซัดโนวันโนวันกิ้งออกครับยังมีมานาอีกแล้วพาวเวอร์ช็อตคมๆใส่นั่นฝั่งคิวรีเควียเปิดมา โลเลสวัตสันไม่ตายหรือเปล่า เลือดเหลืออยู่หลักสิบเท่านั้นครับ โอ้เสียดายหนึ่งแต่เท่านั้น และได้มาแค่คิวเดียวครับออโรล่าครับเสียไป3ไขกันแบบตึงๆฮะเหนียวจัด
Is Dire going to
เป็น perfect ตาม timing ติงเกอร์ใน fight นี้เอาแล้วก็เปิดมาสแตมพีช่วยก็บอกแล้วเจอล็อกแล้วล็อกอีกล็อกไม่หยุด พิทอเมริกขั้นออลี่ไม่ให้มา save โอ้โห ตาลอยจัดครับ เอาจัดแล้วคราวนายล็อกทุกอย่าง ครับ
They could have seen.
ล็อกแล้วก็ขั้นเอามิไนไม่ให้ save อันนี้ก็โดนไล่มาครับทางด้านทรีซาเวต และถ้าเวล 12 นี่ cooldown ulti ลดลงกด ulti ฟาร์มรัวๆวิลเลนเจอร์ฟาร์มง่ายกว่ามอฟฟิงเยอะครับ
Every day you get to see Radiant.
แปเปิดไปก็เอ้าโนวันซัดทางฝั่งออรีแตกไปอีกหนึ่งฮะ
Two towers about to fall.
ตะโกนได้แต่ W ครับตอน นี้
Is wrong.
ออฟเซอร์วอร์ดโลกราวไม่ให้กราวแต่ว่าจับล็อกไป ล็อกล็อกในล็อกอีกทีหนึ่งโอ้โห ล็อกตาลอยครับแล้วคุกมาแบบนี้จากกลคนเกเร ไม่มีเหลี่ยมในการรับโอ้ด้านหลังมีเข้ามาอันเดอร์ลอดครับ อันเดอร์ลอดนะครับเอตอสไว้ล็อกทางด้านฝั่งแจ๊บไว้ก่อน แจ๊บเบรดเมลยังมีอยู่ฮะแจ๊บถอยมาจากระยะที่ไม่ปลอดภัยครับยังดีที่ฆ่าคอกเวิร์กได้ครับ แล้วโดนหักวอร์ดทิ้งเลยหรือเปล่าครับเนี่ยเรียบร้อยครับ
Dire's top tower. Oh, wow. What is wrong?
เพราะว่าของเขาน่าจะพร้อมแล้วสแตมพีดเปิดครับ ให้นาทีสเวตหลุดออกมาได้กิฟเนี่ยล็อกไปครับทีสเวตเพิ่งใช้ทางด้านตัวของฝั่งแมนต้าไปด้วยครับ รีสแตทให้สุดทางครับผมโดนล็อกขาแล้วเวฟไม่ได้ โดนอีกแล้วครับภาพนี้อีกแล้วครับ สตอมก็ไล่ skill ไว้ครับทางด้านโดของฝั่งยาชาคายาครับ ออกตัวอย่างรวดเร็วออกตัวอย่างรวดเร็วผิวไวดังสายน้ำเก็บ DM ด้านบนได้ครับแต่ Jabz บอกว่า ขอปั๊มหน่อย ขอปั๊มทุกอย่าง Jabz แม่หนีไม่ได้ผมรถมันแรงแล้วฮุกมาแบบนี้ทางด้านฝั่งออริแถมอีกหนึ่งแต่ลำสวยครับรีเควียมาติดฟินแมนวินเลนเจอร์ครับโดนก๊อปปี้มาแต่แรงจัดแรงจัดแรงจริงหันไปซัดเทนโนวันก่อนสวยงามครับกดวินลันโดนแช็คเกิลพาวเวอร์ช็อตแล้วก็ยิงคีแตกไปเรียบร้อยครับทีซาเวต หน้าแนบไปนิดหน่อยอร่อยแน่ครับเรสคุณกันไปพยายามจะหนีพ้นหรือเปล่าวินลันเจาะสไลด์ช่วยสวยครับคิวต้องหนีให้ได้บิงหลบไปเอาลายต้นไม้ผูอีกแล้วยิงคีแตกไม่รอดกับชาโดฟีน วัสันเนี่ยเอาจัดแล้วกดวินลันครับ แล้วเวอร์วินละลายคีไปหมดเลย โอ้ my gosh อุตส่าห์ได้อันเดอร์ลอดไปก่อนนะในด้านบนครับ ออกมาครับโดนอีกแล้วจานคิวมาสูงครับยิ่งหนาวครับเรียบร้อยครับแตกพ่าย เขาฟีนเกตไล่ขอบมาครับแล้วก็ set up โรชาต่อโรชาอีก2 นาทีเกิดนะ ยังพอได้เล่นครับ ตีโรชาครับเรียกความเร้าใจเฮ้ยไม่มีคนแบก high ground ครับออกไม่ได้ด้วยโอ้โหอันเดอร์ลอดมาแบบหัวใจฮิก้าแก่งครับสตอมเหยียบไปแล้วฮุกตัดเข้ามาเอจิตอยู่ที่เทนที่ซาเวดครับแล้วซัดกันฟินแมนตายโนวันแตกครับแบบนี้เอาละเรา react ทันครับบอกแต่วิลเลเจอร์มันกระจุยวิลเลเจอร์มันสะบัดสลัดไปรอน้อมจะกลับได้ไหมรอน้อมกลับไปได้ผมโนวันซื้อเกิดมาปาดใส่ Jabz ภารกิจหลบหนีครับเราคุมแล้วเทนคิวไม่รอด Jabz แตกครับเรียบร้อยทางด้านนี้มอฟฟิงครับเจอล็อกขาไปเจอวาร์แฟร์ reload วาร์แฟร์จับล็อกขาอีกที reload วาร์แฟร์ล็อกขาแบบไม่หยุดครับติงเกอร์ reload วาร์แฟร์ล็อกขาแบบไม่หยุด ขึงไว้ครับ ทีซาเวตขึ้นมาต่อ waveform ไป BKB ใช้ไปแล้วภารกิจหลบหนีของเรา Shackle Shot เข้าต้นไม้อีกครั้ง Vortex ดึงมาเรียบร้อยครับ oh no oh no โอ้มังกี้คิงบาร์ยังไม่มาครับ พีซาเมริกไปแยกล่างหลบ waveform ไว้ก่อนทีสเวตบาแหลกขึงหายเลยครับตรงนี้ ขอบคุณชูบุชูบีมด้วยครับ111 บาทผม Super Thanks ครับผมโกโก้จารอน W ครับคุณบีม มังกี้คิงบาร์มาแล้วครับโอกาสสุดท้ายเป็นของคุณแล้ว โอกาสสุดท้ายเป็นของคุณมังกี้คิงบาร์ no buyback oh my god มีวอต BKB ซัดครับผมไม่มีปัญหา Requiem ไปกับไม่มีปัญหาครับตอนนี้สะบัดสตานิกครับทั้งดงเลยฮะ อิ่มอร่อยกันไปครับผม เรียบร้อยครับ GG ครับไปทางด้านฝั่งทีม Cloud9 2-0 ครับ ไม่มีปัญหา ออกไปฟาร์มตรงนี้ขากลับโดนดักครับเอาเซอร์วอร์ด Gaming ฮะ ติงเกอร์โดดตามเลยครับ วิลเลนเจอร์ตามมาต่อ โอ้โห Shackle Shot เน่งๆครับลูดเต็มเวลา เรียบร้อยเลยครับโอ้โห หัวตรงนี้ครับเป็นเหตุสังเกตได้ครับ อุตส่าห์ Monkey King Bar มาแล้วฮะจะได้ fight กับวิลเลเจอร์สักหน่อยครับ แตกพร่ายครับ วอร์ดดีจริงๆครับทางด้านฝั่งทีม Cloud9 ฮะ เราพลาดไม่ได้จริงๆครับ เราพลาดไม่ได้จริงๆครับ เราพลาดแล้วพลาดเลยครับผมในขณะเดียวกัน Cloud9 control map นะ
The radiant lies in ruin.
เฮ้ย GFG ว่ะ วินเลนเจอร์จริงๆครับ90แล้วตกลงสายล่างครับเจอกับออโรราอีกทีวันที่10นะ โอ้โห เหงาเลยครับวันนี้ออโรรา sync กันไม่ติดจริงๆฮะเรื่องการเปิดเรื่องการ control map ฮะ lane phase ต่างๆดาผมว่าสู้ได้นะเอาจริงๆเกมแรกก็แอบสู้ได้แต่ว่าเหมือนผิดพลาดเยอะไปหน่อย เรื่องของ gameplay ล้วนๆเลยวะตอนนี้ โอ้วัตสันนี่คือ90ไม่ตายนะเกมก่อนหน้าก็ไม่ตาย แต่ดาบดีขึ้นกว่าเกมที่แล้วเกมที่แล้วดาบแพ้เลนอยู่แต่ว่าแพ้แบบแพ้ขาดเกินนะ ปั่นของไม่ทันวะ นี่อุตส่าห์เงินมาแล้วนะ เนี่ยเงินมาตลอดเลยมอฟฟิงครับ ปั่นของ key item สุดท้ายไม่ทันนะนั่นคือ Monkey King Bar อีกอย่างหนึ่งโดน pick off ด้วยเป็น pick off ครั้งใหญ่ที่ค่อนข้าง หนักอยู่เหมือนกันนะมอฟฟิง mid lane ก็เหมือนจะกดทางด้านฝั่งสตอมก็กดไม่ลงฮะสตอมเชิงหนาจัดโนวันลอนอก็ performance ไม่ดี วันนี้ performance ตกทั้งหมดเลยวะ react warp ช้าเหมือน Cloud9 นี่เข้มจริงแต่ต้องชม Cloud9 Cloud9 คือ group stage ก็เข้มเพย์ออฟก็เข้มอะ เดือดจัด Cloud9 มีลุ้นแชมป์เนี่ย Cloud9 เอาเรื่องแต่ Cloud9 ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไปเจอกับ Liquid ครับ ส่วนออโรราลงสายล่างครับ